เตรียมตัวสำรองไฟวะพี่ เตรียมตัวสำรองไฟห้องวะ ดอกเลยนะวันเนี้ย ดอกบ่คือหมู่ดอกติ
มันดึงไฟแบตนะครับ
ดูว่า
ไฟดับด้วยเนี่ย
เนี่ยครับ
อะลามไฟเนี่ยบีด
พี่ผ่านมาเห็นรถไฟฟ้าบ่ตอนฟังเนี่ยครับ พี่พี่พี่ผ่านมาเห็นรถไฟฟ้าบ่
หัวน้ำอ่ะ
บอนว่า ต้องต้องไป
เย้ฟิวตกแม่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไหม
สามกี่ร่วง
แบตนี่มันอยู่ได้จักชั่วโมงครับ
เอ๊ะมันเข้าซอดไหนวะ โอ้สามเก้าเก้าศูนย์ขอนแก่นพอดีอยู่ชุมสายเออที่เรียกว่าเป็น rectify เนาะแปลง แปลงไฟเนาะจาก เอ ซี เป็น ดี ซี เนาะอ่า
ลงแบต backup นี่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วทีนี้ทำไมต้องใช้ไฟ ดี ซี อ่า เพราะว่ากระแสไฟ เอ ซี กับ ดี ซี เป็นยังไง
มันมันก็ไม่เหมือนกันครับ
เออ
ขึ้นสายมัน
ดี ซีเนี่ยมันจะเรียบกว่าใช่ไหม เรียนไฟฟ้ามาไหม
ครับ
เรียนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยน่าจะเข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
ไฟฟ้า ดี ซี เรียบสอง สอง <laughs> การ อย่างเราไปกับพี่เขาเนี่ย เราจะดูปลายทางใช่ไหมทีนี้เรามาดูตัวส่งสัญญาณ อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่า โอ แอล ที Output Line Terminal อ่า นี่คือ โอ แอล ที คือตัวส่งกระจาย มันมีหน้าที่อะไรล่ะ มันมีหน้าที่ ทำยังไง
ไฟดับครับ
อ่า
ใช่ใช่ครับ ไฟดับครับ
อ่า
ฟิวตก
ทำหน้าที่ส่ง
ฟิวตกหน้าชุมสาย
ส่งเป็นแสงอ่าให้อุปกรณ์ปลายทาง อุปกรณ์ปลายทางคืออะไร โอ เอ็น ยู อ่า O คือ output unit terminal รับรับแสงจากไอตัวเนี้ยอ่า
อันนี้มันมันออกได้กี่พอร์ตครับ
สูงสุดได้ ร้อยยี่สิบแปด แต่ว่ายิ่งต่อเยอะค่าแสงมันจะ drop ลง ความเร็วก็ drop ลง อ่า เดี๋ยวนี้ไม่เกิน หกสิบสี่ถึงสามสิบสอง แล้วแต่เขาจะต่อ
ตัดพุ่นเลย
splitter
ตัดข้างล่างเลย
splitter มันต้องมีตัวแยก อ่า
เอาเบิ่งแนวทาง
นี่ไทยมัน
อันนี้มันต้องไปลง โอ แอล ที ตำบลอีกไหมครับ
ลงครับ แต่หัวเนี่ยระยะทางได้ สิบ กิโลถึง ยี่สิบ กิโล อันนี้เขาเรียกว่าหัว G พอน
อ๋อครับ
อ่าที่ส่งแสงไปยังอุปกรณ์ปลายทางนี่แหละ ก็ไปแตกเป็น splitter มันก็จะมีแยกแยกแยกไปอีก อ่า นี่จะเป็นหัวต่อมัน ออกจากเนี่ยเข้า splitter ตัวนี้
พันหนึ่งนี่มันเร็วสุดได้เท่าไหร่ครับ ประมาณ
เอาหัวเนี่ยมันดาวน์โหลด สองจุดเจ็ด จิก อัปโหลด หนึ่งจุดสี่
ถ้าเปลี่ยนหัวมันก็จะได้ไปอีกเปลี่ยนไปอีกใช่ไหมครับ ค่าไม่เหมือนกัน
ตอนนี้หัวมันสูงสุดแค่นี้
อ๋อครับ
อ่า
แล้วเราก็ไปเข้าพอน โอ แอล ที ตรงนู้นก็ต้องไปหารกันลงอีกใช่ครับ
ถูกต้อง ก็มันต้องหารนะเพราะว่ามันความเร็วมันเต็มที่ได้แค่หนึ่งจิกต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งเบอร์เนาะ
อ๋อครับ
แต่ว่าถ้าหนึ่งจิกทั้งหมดในพอนนั่นน่ะ มันก็จะลดหลั่นกันได้ มันจะดึงกันอยู่นะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เข้าระบบเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ได้เข้าระบบไอ้ทองแดงเดิมใช่ไหมครับ
ใช่
ไอ พี Phone นี่คือมันต้องไปถึงกรุงเทพก่อน มันถึงจะยิงกลับมา
ไอ พี Phone มันก็ต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์ที่กรุงเทพ
เพื่อหาหมายเลขก่อนใช่ไหมครับ
ว่าแล้วก็ไฟดับแต่สมมติเขาต่อขอสาม
อันนี้มันแตกซ้อนสามสี่